สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ร้านเพชรช็อปของ Star Dream ค่ะ ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย ร้านของเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงให้เลือกมากมายเลยนะ นี่ที่รักค่ะ ฉันชอบเสือตัวนี้จังเลยค่ะ
อ๋อผมก็ชอบเหมือนกันนะ มันน่ารักมากเลย
จริงใช่ไหมล่ะคะงั้นจะเอาตัวนี้แล้วนะคะที่รักค่ะ
ได้เลยผมซื้อให้นะครับ
อืมอืมขอบคุณนะคะ ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าค่ะ
อ่าผมขอซื้อเสือตัวนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ อ่า เป็นเงิน อ่า สามพันสี่ร้อยเซนีค่ะ
เออได้เลยครับนี่ครับ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอาละเจ้าเสือตัวน้อย เป็นเด็กดีด้วยนะ ฮะ <laughs> นี่เป็นเสือหรือแมวกันเนี่ยฮะร้องเหมียวด้วย
ไอ้งั้นเราเอากลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ คราวหน้าอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ หืม ร้านนี้สัตว์เลี้ยงเยอะจังเลยนะ โอ้โอ้โอ้ ดูคนพวกนั้นสิ คนเยอะจังเลยนะ อืม ขายดีแบบนี้ฉันอยากจะมีกิจการแบบนี้บ้างจังเลยอะ จะทำยังไงดีนะ อืม ตัวร้ายแบบฉัน ก็ต้องใช้แผนการร้ายๆนะสิ อุ๊ยเสียงดังไปหน่อยเดี๋ยวเขารู้แผนการ ทำไงดีนะไปดูกันดีกว่า อ๋อฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอาตัวไหนดี ตัวนั้นดีกว่า เอ๊ะมันนี่ มันนี่นี่ เจ้าจะต้องเป็นของของฉันเข้าใจไหมฮะฮะนี่แหละนี่แหละนี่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 ตายแล้ว เธอเธอว่าไงว่าไง ดูผู้หญิงคนนั้นสิเขาทำร้ายสัตว์เลี้ยงอ่ะ ใช่จริงด้วยเนาะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ยแย่จังเลยใช่ใช่แย่มากๆเลยอ่ะเฮ้ยไม่เชื่อฟังฉันใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะเฮ้ยแกกัดฉันเหรอเฮ้ยดูสิเป็นแผลหมดเลยอ่ะ เอ๊ะ ฉันคิดแผนดีๆออกแล้ว โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจัง นี่พวกแกน่ะซื้อเสร็จแล้วก็รีบๆออกไปซะยืนขวางทางกันอยู่นั่นแหละโอ๊ยอะไรกันเนี่ยโอ๊ยบ้าจริงนี่ใส่แย่จังเลยอะไปดีกว่าพวกเราเฮ้ยไปไปไปกันไปกันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บไปหมดเลยอะเออเป็นอะไรเหรอคะ เออก็สัตว์เลี้ยงของเธอน่ะสิดูสิกัดฉันเป็นแผลหมดเลยอะ โอ๊ยฉันเจ็บมากเลยเออจะเป็นไปได้ยังไงอะสัตว์เลี้ยงของเราในร้านทุกตัวเป็นเด็กดีทุกคนเลยนะ โอ๊ยก็ดูสิไม่งั้นจะจะมีแผลได้ยังไงเธอดูแผลฉันสิแผลใหญ่มากเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ อ๋อ จะแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ ง่ายๆเลย ก็แค่พวกเธอ ยอมจ่ายค่าทำขวัญให้ฉันน่ะสิ รวมไปถึงค่าทำแผลด้วยนะ เออ และพวกเราต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอ เออ นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเน่ะเป็นนักแสดงที่ยิ่งใหญ่ การที่ฉันเป็นแผลแบบเนี้ย มันทำให้ฉันทำงานไม่ได้ รู้ไหมว่าค่าตัวของฉันน่ะ แพงขนาดที่ร้านของพวกเธอไม่มีทางจะจ่ายได้หรอกนะ เออแล้วเราต้องทำยังไงล่ะคะง่ายนิดเดียว เพียงพวกเธอ ยกร้านนี้ให้เป็นของฉันยังไงล่ะเออ ยกร้านนี้ให้เป็นของคุณอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ ฉันใช้ที่นี่ทำมาหากินนะอ้าวก็แล้วแต่นะหรือถ้าพวกเธอคิดว่ามีเงินจ่ายค่าทำขวัญของฉันล่ะก็ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ฉันให้เวลาพวกเธอสามวัน ถ้าเกิดว่าพวกเธอหาเงินมาไม่ได้ ร้านนี้จะต้องตกเป็นของฉันเข้าใจนะฉันหวังว่าพวกเธอคงจะหาเงินได้ทันนะ อ้า <laughs> ฉันไปก่อนละนี่ขวางทางนะนี่นี่ นี่ เออเออเป็นอะไรหรือเปล่าเบเดกอล่าฮะโอ้ยโอ้ยเขารังแกเจ้าใช่ไหม โอ้ยจะไปกัดเขาทำไมล่ะฮะ เป็นเด็กไม่ดีเลยนะดูสิทำให้พวกเราต้องวุ่นวายกันไปหมดเลยอะ เฮ้ยแย่จัง อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรนะเจ้าไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วไปไปเดี๋ยวฉันจะพาเจ้ากลับไปที่เดิมนะ โอ้ย แล้วฉันจะทำยังไงต่อแล้วที่เนี้ย อ๋อแย่จังเลยอ่ะ โอ้ยจะหาเงินจากไหนนะ โอ้ย จะยกร้านนี้ก็ให้ ไม่ได้ให้ไม่ได้ ยังไงก็ให้ไม่ได้ จะทำยังไงดีจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี เฮ้ย
แม่ spike
เออเออโอ้ย เรื่องมันแย่มากเลยนะเนี่ย นั่นนะสินะ หรือว่าฉันควรจะไปปรึกษากับองค์หญิงเซเลสเทียดูล่ะ เออ ก็ดีนะ บางทีท่านอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวฉันจะส่งข้อความหาท่านนะ
อ้าว สวัสดีจ้า อะอะ ถวายบังคมเพคะองค์หญิงเซเลสเทีย มีปัญหาอะไรกันอย่างนั้นเหรอจ๊ะ spike ถึงได้เรียกฉันมาอ้อยล้ำเลย ก็ คือว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ คือว่า เจ้าสัตว์เลี้ยงของร้านเราน่ะได้ไปกัดลูกค้าเข้า ซึ่งเขาเป็นดาราดัง ทีนี้เขาก็เลยเรียกร้องค่าใช้จ่าย ซึ่งมันสูงมากพวกเราไม่มีทางหาเงินได้แน่ อืม แย่จังเลยนะ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาหาเหตุผลว่า ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นี่พวกเธอ อะ อะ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 คือว่า พวกเราเน่ะ เห็นว่า เธอคนนั้นน่ะ ทำร้ายสัตว์อ่ะ ใช่ ฉันก็เห็นเหมือนกันนะ เธอน่ะทุบตีสัตว์ ทำให้สัตว์อ่ะกัดเข้าที่ขา จริงด้วย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำร้ายสัตว์นะสัตว์ก็ไม่ทำร้ายเขาหรอก อ๋อ ถ้ามันมีเหตุผลแบบนั้นและพวกเธอเป็นพยานให้ได้ เหตุการณ์นี้ก็จะคลี่คลายลงนะจ๊ะ เอาละ ในที่เราไปตามผู้หญิงคนนั้นมาสิ ไหนใครเป็นคนตามฉันมาเนี่ยนะ มันเสียเวลาเวลาของฉันนะรู้ไหมฮะ โอ้ว้าย องค์หญิงเซเลสเทีย โอ้ถวายบังคมเพคะองค์หญิง มีเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ก็สัตว์เลี้ยงของร้านของ Star Dream กัดเข้าที่ขาของฉันจนเป็นแผล ทำให้ ฉันต้องเสียรายได้ในการเป็นพรีเซนเตอร์ ของครีมผิวชื่อดังนะคะ แต่ว่า มีคนบอกว่า เธอทำร้ายสัตว์ก่อนนี่นา ว้าย ไม่จริง ใครจะไปทำร้ายสัตว์น่ารักน่ารักพวกนี้ได้ลงคอล่ะเพคะ แต่ว่าฉันเห็นนะ ใช่ ฉันก็เห็นเหมือนกัน เธอน่ะตบตีสัตว์เลี้ยงอะ อ้าว มีพยานขนาดนี้ เธอยังจะแก้ตัวอีกหรือเปล่าจ๊ะ เออ เออคือว่า เอ้ย ฉันเห็นแกเอาหญิงเซเลสเทียนะ เอาเป็นว่าคราวนี้ ฉันจะยกโทษให้พวกเธอก่อนก็แล้วกัน คราวหน้าจะมีอีกแล้วก็ฉันมียกโทษให้แน่ ไปก่อนละค่ะ
โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมถึงนิสัยแย่แบบนี้นะ เฮ้ย ยังไงฉันต้องขอขอบคุณองค์หญิงเซเลสเทียมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเราจะดีช่วยนะ แล้วน่ะรักสัตว์เลี้ยงมากเลยอ่ะ เห็นใครเวลารังแกสัตว์อ่ะเราจะยอมไม่ได้หรอก ใช่ สัตว์เลี้ยงน่ะน่ารักจะตายนะ เขาอะอยู่เป็นเพื่อนของเราได้ด้วย ถ้าเราไม่ไปทำร้ายเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเราหรอกเนาะ ขอบใจมากๆเลยนะพวกนาย ฮะไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ คดีในวันนี้ก็คลี่คลายแล้วนะ จำไว้นะคะเด็กๆ เวลาเราเล่นกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราต้องเล่นกับเขาให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาอาจจะกัดแล้วก็เป็นอันตรายกับเราได้ จริงๆแล้ว การที่เวลาสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมว เวลาเขาทำร้ายเราเนี่ย เขาไม่ทำร้ายเราก่อนแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเล่นกับเขาดีๆนะคะ เอาล่ะ วันนี้ฉันคงต้องไปก่อนละ ดูแลร้านของเธอให้ดีด้วยนะ ลาก่อนจ้า อ้ายคดีวันนี้ก็คลี่คลายแล้วเนาะ อ๋อจริงด้วย อ้าย งั้นเราก็กลับไปเปิดร้านต่อได้แล้วนะสิ ใช่ เอาละเรามาเตรียมร้านกันดีกว่าเนาะ <laughs> เอาล่ะสวัสดีต้อนรับทุกคน ทุกคนเตรียมพร้อมนะฉันจะเปิดร้านแล้ว เรียกแขกด้วยนะจ๊ะ อ่าไปทุกคนเป็นเด็กดีนะ <laughs> ฮะ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOPs Official ที วี ด้วยนะครับ